SET Index เนี่ยก็คือขึ้นมาแล้วเนี่ยระยะกลางเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะลงมา
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ สี่สิบ ไหมแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยให้เล่นแบบ แบบเลือกตัวไปเรื่อยๆก่อนนะครับจนกว่าจะเห็นชัดว่ามันจะเป็นช่วงที่ปรับฐานใหญ่ไม่ใหญ่อีกทีหนึ่งตอนนี้มันไม่ชัดข้อแรกเนี่ยนะครับเซ็ตเนี่ย เราไม่สามารถฟันธงว่ามันจะขึ้นหรือลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโอกาสนะครับที่ดัชนีจะอ่อนตัวลงมาบ้างเนี่ยมีข้อแรกเพราะฉะนั้นตอนเช้าเนี่ยที่ขึ้นไปเนี่ยสมมติว่ากลยุทธ์ขึ้นเนี่ยจะไม่ได้ให้ความสำคัญในตัวเซ็ตนะครับแต่ไปดูตัวแบงค์แทนนะครับแต่ถามว่าเซ็ตตรงไหนที่มองว่าเฮ้ยมันเหมือนจะไม่ลงเลยนะเผื่อมัน sideway up คำตอบจะตื้นๆเลยคือเกิน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ให้ได้ก่อน
โอ้ค่ะอ่า
ไกลมากนะครับนะไกลพอสมควรแล้วถามว่าลงทำยังไงลงยังพอเลือกซื้อได้นะครับแต่ถามว่าเซ็ตเนี่ยบุกได้จริงๆเท่าไหร่ตัวเซ็ตเองคือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ขึ้นไปอ่อนไม่อ่อนก็ก็ซื้อ นะครับแต่ว่าไปเลือกนะครับแต่ว่าถามว่าตัวเซ็ตถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ยังไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยตัวเซ็ตเป็น wait and see แต่จริงๆเนี่ยตัวหุ้นไม่ wait and see นะแต่แต่ยอมรับว่าหุ้นจำนวนมากเนี่ย
ใช่ อืม
ตั้งรับไม่ใช่เคาะขึ้นไปนะ ไม่ใช่ราคาปิดด้วยซ้ำส่วนใหญ่จะตั้งรับนะครับเพราะฉะนั้นพอกลับมากลยุทธ์เซ็ตหนึ่งหกเจ็ดห้า
อืม
หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ หนึ่งหกหกทำไง ไม่เลือกเซ็ตแต่ไปเลือกรายตัวดังนี้ครับ นะครับก็คือหนึ่งไปเลือกรายตัวในกลุ่มแบงค์นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสองในสามของหุ้นใหญ่ ของหุ้นหลักเลยสองในสามของหุ้นหลักผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับแต่จริงๆหุ้นอันดับสามเนี่ยแค่ pattern เป็นรองหน่อยหนึ่งนะครับความชัดน้อยกว่าแต่ว่าไอ้หุ้นหลักสองตัว แถมราคาแข่งกันด้วยเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับนะก็
ตัว
นะก็
ตัวตัว K กับตัว B ไหม <laughs> พี่กระติ
อืมก็ขอขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะครับนะ
โอเคค่ะ
ก็ ตอน สามเก้าเจ็ดเนี่ยนะครับหรือว่าต่ำกว่าหน่อยเช่นสามเก้าหกเก้าเจ็ดเนี่ยลองดูหนึ่งแต่ว่าสามเก้าสี่ก็ใช้ได้แล้วเวลาจิ้มนะใช้วิธีจิ้มอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าไม่รู้จริงๆไม่ใช่ว่ารอมันรอมันเด้งแล้วค่อยบอกว่าให้ซื้อนะคือจิ้มไปเลย
ค่ะ
สามเก้าหกเก้าเจ็ด สามเก้าสี่นะครับเสร็จแล้วก็จิ้มที่สามเก้าหนึ่งถ้าจิ้มสามบริเวณเนี้ย average กันนะ มันต้องถูกสักอันหนึ่งแล้วก็วิ่งขึ้นไป นะครับ <coughs> จิ้มอย่างนี้แต่ว่าถ้าชิงขึ้นเนี่ย ที่ ห้าจุดหก จุดของแบงค์ให้ take profit นะครับเอ่อ BTC ก็อย่างที่กล่าวนะครับว่าคุณนินาคงจำได้บอกถือมาตั้งนานแล้วก็ถือต่อเถอะ นะครับอ่ะ
ใช่พี่กระติบอกแล้ว
อ่า ทีนี้มาถึงตรงนี้นะผมก็พูดเลยละกันว่า
ค่ะ
ตรงประมาณเนี้ยประมาณตรงนี้ละกันที่ผมจิ้มเมาส์เนี่ยไม่ถึง สองหมื่นสองพัน ต่อให้ถึงก็ตามโดยหลักการถ้าใครจะซื้อให้รอย่อลงมาประมาณ หมื่นแปดพัน กว่าถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วค่อยซื้อ
ค่ะ
นะครับหรืออย่างน้อยปิดแกป สองหมื่น รอย่อก่อนนะครับแต่ว่าคนที่ติดอยู่อย่าคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยว short แล้วลงมาย่อเพราะว่ามันเป็นรูปแบบ positive แล้วนะครับเป้าหมายก็คือเอ่อไปไปดูเอานะครับในระยะเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะว่า สองหมื่นสี่พัน กว่าถึง สองหมื่นห้าพัน แล้วก็แนวปิด gap เนี่ยพอจะหลุดไหมแล้วค่อยคุยกันสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย
อืม
กว่า นะเป้าหมายเนี่ยปีนี้จะถึง
โอ้ค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ก็ได้นะครับแต่ว่าระยะสั้นอาจจะมีย่อลงมาเนี่ยไม่ได้เป็นขาลงนะ นะจนระดับคือเดาว่า
อืมค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคุณนินา หนึ่งหมื่นแปดพัน อันนี้เดาผิดถูกไม่เป็นไรนะปีนี้ทั้งปีก็ไม่มีต่ำกว่าครับปีนี้ทั้งปีเลยนะครับก็ทองนี่ก็ยังเป็น
พี่กิติ ว่า
positive อยู่ตั้งแต่ที่เราคุยกันมานะ
ค่ะ
ที่บอกว่า positive sideway up เนี่ยนะครับแข็งตรงตรงนี้ไม่ปรับด้วยวิ่งขึ้นมานะครับทีนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ การ short ก็ยังคงระวังเพราะมันยังเป็น positive ใน daily chart นะครับพูดง่ายๆว่าอาจจะลุ้นการตกลงมาประมาณ หนึ่งแปดหกเจ็ด นะครับนะหรือว่าเอ่อ หนึ่งแปดสามศูนย์ คือปีนี้มันลงได้แค่นี้มั้งปีเอาเป็นว่าระยะเป็นสัปดาห์นะครับแต่ว่า
ค่ะ
เวลาตกลงมาเนี่ยไอ้หนึ่งแปดหกกว่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวเข้าไปซูมระดับนาทีก่อน
อือฮึ
ก็เอาไว้ซื้อเพิ่มอ่ะนะครับ
โอ้ค่ะ
นะยิ่งในระดับนาทียิ่งยิ่งง่ายเลยนะ ตรงหนึ่งแปดเก้าศูนย์ถึงหนึ่งแปดเก้าสองเนี่ยจิ้มแล้วน่าจิ้มแล้วเนี่ยหนึ่งแปดเก้าศูนย์ถึงเก้าสามเนี่ยจิ้มแล้วเล่น rebound ได้แล้วถ้ามันลงต่อเนี่ยไอ้ตรงพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปดสิบมันก็เด้งกลับมาให้เราขายเท่าทุนได้มันไม่ได้ยากนะเพียงแต่มันไม่เป๊ะแต่มันใกล้เคียงนะครับเพราะฉะนั้นทองเนี่ยการ short เนี่ยจะเป็นการชั่วคราวซึ่งไม่ใช่เทรนด์ของมันควรจะเล่นในเชิงซื้อขึ้นอยู่ดีต่อให้ตอนนี้นะไปที่ weekly chart ก่อนนะครับว่าทองเนี่ยจะไปได้ขนาดไหนนะครับ คำตอบใน weekly chart เนี่ยนะครับ ข้อแรกก่อนเพราะอ่านะครับเราจะพบว่าทองเนี่ยวิ่งขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วดังนั้นระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน ขึ้นไปเนี่ยมันจะเข้าใกล้หัวกำจะโดนจะโดนซ้ำได้เพราะฉะนั้นทองเนี่ย ไม่ใช่ขาลงแต่ขาขึ้นเนี่ยอยู่ในระดับประมาณให้ผมเดานะอยู่ในระดับหน้าอกหน้าอกถึงถึงคอแล้ว
เออค่ะ
นะครับจะเริ่มเหวี่ยงพอวิ่งขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าจะเริ่มเหวี่ยงแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็จนถึง สองพัน กว่าเนี่ยจะเป็นแนวที่ต้องระวังการ take profit แต่ยังไม่ใช่ทันทีนะครับเพราะช่วงทองตรงเนี้ยยังเป็นขาขึ้นอยู่ที่แกว่งแล้วจะตีกลับขึ้นไป
ค่ะ